สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูลูกบล็อกนะฮะอันนี้เราสร้างลูกบล็อกขึ้นมาเพื่อถอดหัวฉีดซูเปอร์เอทนะฮะอันนี้ซูเปอร์เอทตัวเก่านะฮะ หัวฉีดสูบ4ซูเปอร์เอทจะมีชุดสายไฟอยู่ด้วยนะฮะซึ่งจะถอดลำบากนะฮะ อันนี้หน้าตาของหัวฉีดนะฮะ ประมาณนี้เลย เวลาเราถอดนะฮะเราก็จะจับ ชุดสายไฟเนี่ยให้โผล่ออกมาจากรูนี้ มันก็จะขันได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้กันเรื่อง รูน้ำมันไหลกลับหัวฉีดแตกด้วยนะฮะส่วนมากจะหักกันประจำเลยเพราะขันโดนเหลี่ยมหักหมดนะฮะอันนี้เราสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ สวยๆไปเลยครับวันนี้ ของต้องมีอุปกรณ์ต้องใช้นะฮะอันนี้ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about us, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I